ปลาร้านะครับนี่ครับ น้ำตำนายหีเอ้ยนายหมี กำลังส้มตำอยู่ ใส่เครื่องยัง ฮะ นี่อ่ะเนี่ยรุ่นนี้ไม่ต้องใส่เครื่องเลย
จริงนะ
เออดิใส่แค่นี้แหละ
ชูรสก็ไม่ต้องใส่
นี่ตำมันนี้ด้วยเอ้ยใส่
ไม่ต้อง เนี่ยอร่อยเนี่ย น้ำปลาร้าน้ำหน้าอะไรนะอ่านดูดีๆ
น้ำปลาร้านายหมี
นายอะไรนะ
หมี
อย่ากลับนะ
นายหมี
นายหมี
นายหมี ไม่ต้องใส่ชูรสเลยบอก เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ ใส่อะไรอีกอะ
อืม ไปปากไง
ใส่อะไรอีก
ก็ไปใส่อะไรวะ
ใส่อะไรล่ะก็ปรุงว่ะ
ยังไง เราใช้อันนี้ให้หมดก่อน
อืม อืม
แซ่บแน่นอนเลยทีเดียวเลย
เกินคาด
ในอะไรอีกล่ะพี่
ตกลงเป็นไหมเนี่ย
โอ้กินได้อยู่พี่
อืม
กินได้อยู่
เอา วันนี้มาเยี่ยมที่บ้าน เลยลองให้ตำเองเนี่ย ดูอ่ะมันมีพริกยังอยู่เลยอ่ะ ทายังยับ
ช้อนมาช้อน
ยับจะนับ ช้อน
ช้อน
ช้อนทำไม
โยช้อน ช้อน
ช้อนลงโรยนู่นนู่นนู่น น้ำตาลใส่ยัง
เอาไหนว่าไม่ต้องปรุงล่ะ ไหนพี่บอกไม่ต้องปรุงก็อร่อยหนูไม่ได้ปรุงเลย
พี่อยาก หวานนิดนึงไง
อืม มาละรส
เอาไหนบอกว่าไม่ต้องปรุงล่ะ
มันขาดชูรสไม่ได้
นู่พี่ก็ขาดหวานไม่ได้ โอ้มีโอ้ยนี่
เอาชูรสก่อน เอาชูรสก่อน
เอา นี่
อันนี้ใครขโมยกินเนี่ย
อันนี้เกลือหรือชูรสนี่
ฮะ
เกลือมั้ง
เกลือเกลือชูรสกระปุกสีฟ้า
ชูรสชูรส
ไม่แหละบางคนไม่เคยเข้าครัวก็อย่างนี้แหละ
เออนี่แหละไม่เคยเข้าครัวเองอ่ะก็นี่น่ะ เองใส่อะไรน้อยเทก็ตักไปช้อนหนึ่งว่ะชูรสน่ะ
ไม่ได้ ช้อนเดียว มันน้อยกว่าใส่หลายๆ
ตำให้มันละเอียดดิ
นี่ หมดแล้ว
อะไรอีก
เสร็จแล้วพี่ นี่
ไม่ด้วย
อืม
โอ้ส้มตำนี่ก็มี
นี่คือมุกบัวลอง
ง่ายนะเด้อ
เอาฉับโบะนี่ด้านี่จิตอันนี้ด้าทิศ
ละเออ
นี่นะมะเขือเทศนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต นะโมตัสสะ
อร่อยโบ้ วะ
มะเขือเทศ
อร่อยหรือเปล่าเนาะ
ง่ายนะ อืม
เอาเอมาชิมดูดิ
อืม
ให้ให้พี่เอชิมก่อน
ให้ แขกมาถึงบ้านตำให้เจ๊ก็เลยชิม
เอาพี่แหละชิม
เออ
พี่เป็นคนปรุง
ชิ้นน้อยกว่าชิ้นสองชิ้น
มันใส่พริกเยอะเกิน
มะละกอทำไมไม่ใส่ให้หมดอ่ะ ฮะแต่มะละกอน้อยโพดกินกันคนเดียวบ่หัน
ใส่หมดเลยรสชาติพอดี
หวานคนผิด
ก็ใช่ไงก็
เก่งชิมก่อน
ก็ใส่มะละกอน้อยเกินไม่มีเนื้อเลยค่ะกินสอง
ว่าจะว่าจะกินฝีมือพี่เอไงเลยตำน้อย
กินสองคำก็หมด
อยากกินฝีมือตัวเองด้วย
โอ้ย
ๆก็เลยตำแค่นี้เลย
อันนี้ฝีมือกับมุก
เอางั้นน่ะแค่นั้นเลยเอาออกเถอะน่ะ
ครกนี้อร่อยด้วย
โอ้ยยังอร่อยจะนับ
อืม
สองคนกันตะเอี่ยวเลยเด้อพวกนี้น่ะ
เอา
ไม่มีไม่มีมะนาวบ่ไม่มีโปรยบ่
เอา นี่เด็กมะนาว
มะนาวอยู่หลังครกก็เดี๋ยวไม่เห็นมะนาวข้างครกนะ
ไอ้ตายับ
สองคนนี้
เอา ฝีมือมุกกับฝีมือพี่เอเอา
มันจะปวดเอาถั่วมาไหมไปเอาถั่วไป
พี่หั่นจนหมดเลย
อืม
ตามให้ละเอียดนะเอง
จ้า ตำให้ละเอียดเลย
นี่ไงถ้วย
ไม่เป็นไรเราไม่ได้ตำ เมื่อกี้นี้อะไรนะช่างเอี่ยวกับ สาวมุก เกินต้าน อ๋อเกินคาดไม่ใช่เกินต้านตำอันนี้จะเอกตำเองนะ แซ่บหรือเปล่าไม่รู้ ไหนมะนาวหมดบอก อืม
ก่อนที่เราจะมาคุยกันเรื่องละครเรื่องของโปสเตอร์แรก teaser แรกหลังจากที่ปล่อยออกไป on air ไปเป็นยังไงบ้างคะสำหรับกระแสตอบรับ
เขาจะถ่ายคลิป
อะไร
ที่ขาดไม่ได้นะคะ ส้มตำเราก็ต้องปลาร้าแซ่บๆนู่นน่ะเป็นคนนู่นน่ะหมู ปลาร้านายหมีนะคะนายหมีอร่อยอร่อยจริง ก็ก็สูงสูง
วันนี้ฝนจะตกไหมอ่ะ <laughs> เอาจริงๆนะ
ฝนจะตกนุน
แคปค่ะทุกคนแคป ไม่ค่อยได้เห็น <laughs> แบบนี้บ่อย
อันนี้พริกสองเม็ดเองเลย ไม่เผ็ดหรอก
เอาแบบยังไงไม่ไหม้หรือว่ายังไง
เออพอแล้วมั้ง เนี่ยเอาแล้วเอาตักใส่จานขึ้น เองก็สูงสูงมันขึ้นมาน่ะเออให้มันไอ้นี่น้ำมันนั่นแหละปิดแก๊สด้วย
ยังไม่ไหม้
ถ้าจะเอาอีกก็เอา
ๆเดี๋ยวมันไหม้พอแล้ว โอ้
เอาให้มันเสด็จน้ำมันก่อนเด้อ นานๆทีจะเห็นช่างเอี่ยวเดินมาช่วย ไม่หรอกทำไม่เรียกก็ไม่มาที่เก่า
หวานเจี๊ยบ
เอาไปซื้อนั่นซื้อนั่นทอดปลาหมึกกุนเชียงนั้นไปด้วย
อืม อร่อย
ส้มตำก็เสร็จแล้วนะคะ อร่อยหรือเปล่าไม่รู้แต่พริกสองเม็ดเองเพราะว่า ไม่กินเผ็ด
เดินไปเลย
โอเคค่ะเรียบร้อย เอาไปด้วย
ไป
<laughs> ไปเลยค่ะ ยายกินไหมยาย เก็บผักจากสวนนะนี่ดูสภาพ ผัก กินเป็นไหม
อืม
เอาผักจับไปเก็บผักมา มาค่ะ เอฟ ซี กินข้าว
แม่ตักข้าวหน่อยดิ
ตักทำไมมีมือเหมือนกัน
เอา
เหมือนกัน
ก็ให้แม่ไง
มีแต่ลูกเลยทำให้แม่อะไรแม่เคยทำให้ลูกบอกทำจนโตแล้ว
เอา ก็แม่ต้องทำให้ลูกก่อนไง
ทำจนโตแล้ว
จะไปแกะข้าวผักใครดูนะ
กินก็ได้นิดหน่อย
ขออนุญาตเขายังนะเออ
วางตั้งนานไม่มีใครกิน
หนูก็เขายังไม่กินไง
ก็ไปกินก่อน
โอ้
เอากินข้าวกินข้าว
อะไรตายเลย มามา
มากินข้าว
มุก
นี่เราเลี้ยงแขกด้วยส้มตำนะคะส้มตำ
นี่นี่บอลห้องกับมุกนี่
เอากินกินอันไหน จะกินอันไหน
คอยมุกเหมือนเผ็ดอ่ะ เดี๋ยวเราชิมดูก่อน
เพชรแล้วดีเนาะ
อู้ อย่างเผ็ดเลยอ่ะ
หัวยาวเลย
อู้ชิรส อืม กินชูรสออกเลยอ่ะ
กินข้าว ตากล้องก็จะกินแล้ว
อันนี้ของ สาวเอ หวานเจี๊ยบ
ไม่เผ็ด
ใช่ปะ เดี๋ยว ชิมอันนี้ที่เราตามก่อน
ดูฝีมือตำเองค่ะ
ข้าวพอไหม
นี่ไปเอาข้าวยายมาแล้ว
มันคนละรสชาติอ่ะ
อันนี้มันออกยังไง
อร่อย อันนี้มันเผ็ด มา เร็วๆ
ผมกินข้าวแล้ว
ไลเตลีลาเนี่ยนี่
กินข้าวก่อนจะได้
ใครจะกินของเองนี่เองตำนี่
ได้มีแรง
กูกินแต่ส้ม
มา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 
เออนั่นแหละกินส้มตำเล่นจะได้มา
จ้า
กินก่อนกินก่อน
สีใดเลยบ่ สีใดเลยบ่
อืม
หืม ไปยังทานได้
อืมร้อน พี่ไม่เคยกินร้อน
ห้ามา
อร่อยเหมือนคือเก่าแหละ นี่ครับ มา เอฟ ซี กินด้วยกันครับ อยู่จังหวัดไหนอำเภอไหนครับคอมเมนต์กันมาหน่อยครับใต้คอมเมนต์
เอานั่งนั่ง
คอมเมนต์มาแน่ นี่ครับ
ตะเอียวน่ะ พี่เนี่ยแบ่งคนอื่นนั่งด้วย
โอ้
อู้
แน่ คืนน้ำลายตาไปแล้วไปแล้วไม่พูดมากเจ็บคอเสิบเสิบ
ขยับไป